สวัสดีครับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ คลิปนี้ผมจะพามา กราบขอพรพระเจ้าใหญ่อินทร์แปลงนะครับ ที่จังหวัดอุบลนะครับ เป็นพระ คู่บ้านคู่เมืองพระเจ้าใหญ่อินทร์แปลง หรือตามตำนานคือพระอินทร์แปลงกายลงมาสร้างองค์พระพุทธรูปนี้นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ
อภิวาเท สวากขา โตภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวก สังโฆ สังฆังนะมา
สำหรับคลิปนี้ท่านใดเข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็ขอให้บังเกิดโชคลาภตั้งจิตอธิษฐานเอานะครับ พระเจ้าใหญ่อินแปลงศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมโกโก้พ่อมดน้อย นะครับกราบสวัสดีครับ พอดีมาเจอ พอดีทางวัดทำวัดเย็นนะครับ
โน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง